ยืนรอหล่อเชียไหน ไอ้กล้วย นี่ ตอบชัดๆหน่อย มึงทำแบบนี้หมายความว่ายังไง
ก็หมายความว่ากูรักน้องมึงไง
แต่มึงทำแบบนี้มึงทำไม่ถูก
ถ้าไม่ถูกแล้วมันจะเป็นอย่างนี้เลย
มึงบอกกูตอนเนี้ยมันสายไปแล้ว
ไอ้เรื่องสายหรือไม่สายนี่มันจะมาโทษกูไม่ได้หรอกมึงพากูไปทางอื่นเองนะ
นี่ นี่เลย
อะไรของมึงวะ
มึงทำได้ยังไง มึงอะดู มึงดู พิษเพลินท้อง
โอ้ ไป มัวพากูไปทางอื่น อยู่ทางนี้ไข่แตงโมฉันหาเขาแล้ว
เฮ้ยพ่อครับ คนทำพี่เพลินท้องไม่ใช่ใครกับไอ้ก้อยนี่ไง
เฮ้ย
เนี่ยไอ้กินนี่เลย
โอ้ไอ้
ฟันหัวแม่งเลย
จะอยู่เลย
ไป พ่ออย่าฆ่าพี่เพลินเลยนะจ๊ะ
ทำไม
พี่เพลินใจง่ายเองจ้ะพ่อ
โอ้ ไอ้เวร
ฟันหัวแม่ง
พ่อมึงไอ้กล้วย
พี่กุ้ย รีบหนีไป เดี๋ยวพี่เพลินจะรับผิดกับพ่อเองจ้ะพี่
โอ้โห
พูดอย่างนั้นเลยนะ
เฮ้ย
ไอ้กล้วย ไม่ได้แล้วจ้ะพี่เพลิน ไหนๆเรื่องมันก็แดงขึ้นมาแล้ว เราต้องตายด้วยกันสิน้อง
โอ้โห
แทงแสงแทงแสง
โอ้ กูก็นึก มึงทำก็ยอมรับมาสิวะ
กูไม่ได้ทำ
ก็มึงรักน้องกูอะ
กูไม่ได้ทำ ไอ้พูดอยู่นั่นเนี่ย ไปดูดแม่งก็ดีไม่กูหรอก โมโหเครียด
อุ้ยไปให้มันทำไม มันทำคนท้อง
ครับ
หี
พี่ให้รางวัลเสร็จแล้วพี่กลับบ้านเลย
อ้าว
ไม่ต้องไปดูแม่งลิเกอย่างเงี้ย
เอาไม่ดูนี่แล้วดูไหนอะ
เชื่อผมไปดูคณะอื่นก็ได้ คณะนี้แหละ แต่ว่าคราวหน้าเขาจะไม่ให้มันเล่นแล้ว ไม่อยากเห็นนางเอกท้องสึกโทษโจ๊ก ไม่มีอะ ลิเกคณะนู้นคณะนี้ก็ไม่มี มึงเล่นกันไปเถอะ กูไม่เล่นกับพวกมึงหรอก ลิเกสัว
ๆ เออ ก็สัวยังไงก็มึงทำมันท้องอะ
กูไม่ทำ
ก็มึงชอบมันเนี่ย
กูชอบเลย
โอ้โห ไปให้มัน มันทำคนท้อง
ทำไมล่ะ กูไม่มีไง
มีอะไร
ไม่มีหัวใจไง
เอาก็นี่ไงก็มึงเนี่ย มึงก็ยอมรับสิว่ามึงทำมันท้องอะ
กูไม่ได้ทำ
ก็ไม่เห็นมึงใครล่ะ
คราวหลังไปเล่นกับลูกมึงเถอะ ไอ้บทอย่างเงี้ยมึงเล่นกับลูกมึง ไม่ต้องมาเล่นกับกูหรอก นางเอกท้องโทษโจ๊ก ไม่เคยเจอเคย เดิม
ทำไม
กูเล่นลิเกมาตั้งหลายปีไม่เคยได้เลยนางเอกอะ
แล้วที่มึงไม่ได้มาอะไร
โดยมากจะได้คนดูนี่แหละ
แน่ๆมึงนี่ไวนะ
กลับบ้านเถอะแม่กลับบ้าน
แล้วยังไงฮะ
ลิเกอย่างนี้ไม่ต้องดูหา
ไป
2-3 หมื่นก็ดูได้ เกเป็นแสนมาเล่นโทษโจ๊กไม่เอาไม่ดู
มึงไล่เขากลับทำไมเกมไม่เลิกเลย
เกอย่างนี้เขาเรียกลิเกหัวฝน
แน่
เพิ่งจะเป็นลิเกแล้ว ได้มีสัก20ไหม
แน่ ให้เลาะไปขอตังค์จนได้
เนี่ย คุยกับกู
อ่ะตบหัวรูปหลัง
ไม่รูปหลังไม่รูปหลัง
ทำไมอ่ะนี่มึงทำมึงยอมมึงลูกผู้ชายเปล่า
กูลูกผู้ชาย
มึงรักมันก็บอกสิว่ามึงทำมันท้องก็ยอมรับไปเลย
ถ้ากูทำกูรับแน่นอนเพราะว่ากูรักน้องมึงมากๆ
เออ
แต่ว่ากูไม่ได้ทำ กูจะเป็นคนช่วยมึงหาเองว่าใครทำน้องสาวมึงท้อง
มึงไม่ได้ทำแน่
เออ
จะหากูช่วยหา
อาจจะภาษาว่ะ
เออ
จะกู
ช่
ชอบมาก
วยเฮ้ยเดี๋ยว
ว่าเว้ย
ไปให้มันทำไม มัน หนี
ก็ดูเขาแกล้งอยู่
อุ้ยเรียกกันนะสงสาร มึงไม่ได้ทำแน่แต่จะช่วยหาคนทำน้องท้อง
ไม่ได้ทำ เออ
มึงหาได้แน่นะ
ช่วยได้
หาไง
ตอนนี้เอาง่ายๆก่อนเลยบ้านมึงเนี่ยมีใครเป็นผู้ชายบ้าง
เอาใกล้ตัวก่อน
อืม
คนในบ้านผู้ชาย
อืม
มีกู
อืม
มีพ่อกู
อืม
แล้วก็ไอ้ไผ่
ไอ้ไพรนี่ใคร
ไอ้ไผ่ก็กูนี่ไง
อ้าว มึงนับรวมทำไมล่ะกูจะให้มันน้อยๆอยู่
เออ กูกับพ่อกู
คนที่ทำให้เพลินท้อง มึง
เออโอ้โหเดี๋ยวแทงเลย
ไม่ทำแน่เพราะว่ามึงชอบกับน้องกู
มึงเป็นพี่มัน เออ
กูก็ตัดมึงไป หรือจะเป็นพ่อมึงวะ
ฮะ ไอ้กล้วยปากไม่ดีพาจมูกเจ็บไปด้วยเลย
จะให้มันเจ็บไปเถอะมันอยู่ใกล้กัน
เหตุผลคืออะไร
เหตุผลก็คือว่าพ่อมึงเป็นคนใหญ่คนโตนะเวลาบ้านโน้นบ้านนี้มีงานเนี่ยก็ต้องมีการ์ดมาถึงพ่อมึงพอถึงวันงานปุ๊บพ่อมึงก็ต้องไปงานพอไปถึงงานปุ๊บคนนู้นก็ส่งเหล้าให้คนนี้ก็ส่งเหล้าให้เมาไม้กลับมาบ้าน
เออ
มาเคาะประตูให้น้องสาวมึงเปิดประตูแล้วน้องมึงเนี่ยรูปร่างอาจจะเหมือนพี่สั่งแม่มึงก็ได้ พอน้องมึงเปิดประตูปุ๊บพ่อมึงเห็นน้องมึงนึกว่าแม่มึงขึ้นมาว่าไงล่ะ
เฮ้ย แล้วเมาบ่อยด้วย
เออ
แล้วพักนี้เมาไม่ได้
ไม่มีเพื่อนก็กินคนเดียวนะ
กินคนเดียว
เท่านั้น
แล้วจ้องจะดูแต่หมอลำนะเมาน่ะ
มันสนุกก็สิคอยเต้ย
นี่ ผมดูนะ ถ้าเป็นเรื่องจริงที่ผมพูดนะเลือดก็จะโยนให้หมาไม่กินไป
โอ้โหก้อน
ใจเย็นๆไอ้น้องเขยมีอะไรบอกพี่
น้องเคยพ่อมึงเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่มึงจะมาไล่สาระตามไม่กล้วยนะไอ้ไพ
ก็มันบอกแล้วถ้าใครทำล่ะ
พ่อ
อย่ามาจุดชนวนมีอะไรอีก
มึงนี่มั่วแล้วเนี่ย
ทำไม
โอ้ย
ไอ้เรื่องพันนี้เนี่ย มันอาจจะปรึกษาคนในบ้านไม่ได้เพราะว่ากลัว อายไง
อายคนในบ้าน
แต่ว่าปรึกษาคนนอกบ้านได้
มึงจะต้องรู้ใช่ไหมว่าใครเป็นผัวมัน
เดี๋ยวผมลองถามให้
ไปถาม
คนนอกบ้านจะ
เอาให้ได้เรื่องนะ
ตะล่อมตะล่อมถามเลย
ให้รู้ตัวเลยนะ
จะต้องรู้ให้ได้ไม่รู้ไม่ได้เดี๋ยวไม่คาใจ มันจุกอก
มีเรื่องไหมเนี่ยมึงอะ ไม่ถามซะแล้วเอา
กินบ้าง
เนี่ย
พี่เพลิน
จ้า
ลำจับนางกับพี่
ไปชวนจับนางมึงบ้าปะเนี่ย
ท้องไง
ท้องจ้า
โอ้มีเด็กอยู่ข้างในเนาะ พี่เดาเดานะคนที่ทำให้เพลินท้องเนี่ยมันต้องเป็นผู้ชายเนาะ เดาสุ่มเดาสุ่มเลยอะ แต่ว่าไอ้เรื่องท้องเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนักหนาหรอกมันเป็นกฎของธรรมชาติจ้ะพี่นะเข้าใจหมดทุกอย่างเลยแต่ทีเนี้ยมันต้องมีคนที่รับผิดชอบพี่เพลินต้องรู้อยู่แก่ใจว่าใครทำพี่เพลินท้องถูกไหมจ๊ะ พี่เพลินก็บอกกับพ่อไปว่าใครทำ
พี่เพลินบอกพ่อไม่ได้หรอกจ้า
บอกพ่อไม่ได้ก็บอกไอ้ไผ่
พี่ไผ่ก็บอกไม่ได้จ้า
บอกพ่อไม่ได้บอกไอ้ไผ่ไม่ได้บอกพี่ได้ไหมน้อง
พี่กล้วยพี่เพลินก็บอกไม่ได้จริงๆจ้า
บอกพี่ไม่ได้ทำไมล่ะกลัวพ่อจะอายเขาไง
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยไอ้สิบหายยอดหน้าเข้ามาแล้ว
ไปไปมาๆก็ลองมาหากูเนี่ย
มึงนี่
บอกพ่อไม่ได้บอกใครไม่ได้อยู่ไปก็อายเขา
พ่อเดี๋ยว
อะไรนะ
เมื่อกี้ขาดขาดหายหายเอาใหม่ที่พี่เพลินไม่ได้ยิน
ชื่ออะไรนะ
พี่เบิร์ด เรียกชื่อใครอ่ะ ผัวเองเหรอ ใครบอกพี่มา
พี่เพลินยอมบอกก็ได้จ้ะ
บอกพี่มา
คนที่ทำผิดเพลินท้อง พี่แสงคำเมืองจ้ะพี่
ไอ้แสงข้ามือ